หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ชันเข่าขึ้น ตั้งมือตั้งเข่าเลยค่ะ ให้อยู่ประมาณระดับกระดูกสะโพกนะคะ เข่าไม่เบี้ยวออกไม่เบี้ยวเข้านะคะ ให้ตรงเลยนะ มือตั้งไว้เลยค่ะ ปึ๊บ ศอกเป็นไงคะ ศอกเป็นไงคะ ต้องเป็นไง ต้องหนีบเข้าแต่ มือให้ตรงกับข้อศอกแบบนี้มั่นคง ฐานมั่นคงนะคะ ขึ้นทีละคน เห็นไหมเข่าไม่แบะออกลูกนะ ไม่งั้นมันจะอาจจะทรุดได้ที่หัวเข่ากับข้อเท้านะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ยืดช้าๆค่ะ ดี ยืดให้สุด ดี ดี เป็นไปได้ เขย่งปลายเท้าอีก อึ๊บ ลอง ฝึกความแข็งแรงเก่งมากค่ะ โอเค อ่ะ ทีนี้ค่อยๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ยกก้น ยก คอบ่าไหล่หน้าท้อง แล้วถ่ายน้ำหนักไปที่หัวไหล่ ดีมาก เขย่งปลายเท้าสิ ฮึบ ดี เดี๋ยวครูช่วยอันนี้ เคสนี้ครูต้องช่วยให้น้ำหนัก ให้ถ่ายไปที่มือเยอะๆ เห็นไหม หมวยเขาเห็นน้ำหนักไหม มันไปที่มือเยอะ เมื่อกี้หมวยถอยมางี้เยอะ ให้ไปทางนี้เยอะๆ แอนศีรษะให้มากที่สุด แล้ว chest up ยกอก ดี เก่งมากค่ะ ของเคสนี้เดี๋ยวครูจะลองให้นะคะ ให้ยกก้นหลังล่างก่อน ช้าๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวยกก้นก่อนค่ะ ก้นสุดก่อน 1 2 ไล่มา ฮึบ ดี ช้าๆ ใจเย็น ดี แล้วยกขึ้น โอเค แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย